นะอันนี้คือภาพเบื้องหน้าใช่ไหมครับนะที่เรากำลังถ่ายการรำอยู่นะฮะทุกคนนะครับ ทีนี้นะเราจะมาดูภาพเบื้องหลังนะฮะว่าเราทำกันยังไงนะถึงจะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นะตอนนี้ <laughs> นี่นะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำนะทุกคน
<laughs>
นะเพื่ออยากจะได้ภาพสวยๆมาให้ FC ที่ดูอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกดูนะครับ เราต้องนอนถ่ายกันแบบนี้นะฮะ
สุดยอดนะฮะ FC ทุกท่าน ภาพนี้นะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะฮะทุกท่านเนาะ
ครับ
นอกจากช่องช่างพงไอเดียชาแนลเท่านั้นนะฮะทุกท่าน
เสือพาไปก็ถ่ายอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
เอาเหรอ โอ้เสือพาไปก็ถ่ายนะฮะทุกท่านเนาะ โอ
ก็เลียนแบบคุณเนี่ยเลยฮะ
้ เลียนแบบผมนะฮะเมื่อวานนี่ ปังด้วยนะ
ปังด้วยนะฮะ
สุดยอดนะฮะพี่น้องทุกท่าน
อ้าวกัปตันหมอบเลย ต้องหมอบนะฮะถึงจะได้30,000วิวนะครับถ้านั่งจะได้ 3,000 นะครับผม ท้องฟ้าสวยมากวันนี้นะครับ
FC เราอาจจะยังไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ FC
มีการยรยาเวทมนต์มนตรา เราลือสารสิ้นเป็นพญาดุจประทานพรมังหนึ่งใน มีวิชาคาถาเลไสสุดสะพรึงตรึงไกลในกยาเรื่องสี บารมีน้ำยิ่งดังแสงสุริยันจันทราแจ้งของวิภพสยมมา ชายา บารมีพระนามทองคำ ที่ปางตา งดงามดังจันทร์วันเพ็ญ เต้นรำสวยเด่นกายงามดังมณี องค์พญาศรีสุโธนาคราชเป็นมหาจักรพรรดิจอมราชันบาดา
เพลงนี้เป็นเพลงบูชาปู่ศรีสุโธนะครับนะฮะท่านที่นะติดตามนะฮะสายยานพญานาคนะฮะก็จะทราบว่าปู่ศรีสุโธนะครับกับปู่ปริจิตนั้นอยู่สายยานเดียวกันเนาะนะครับผมนะครับ
ก็รับชมไว้เพียงเท่านี้
นะก็สามารถใช้เพลงนี้ในการรำที่นี่ได้นะทุกคนนะครับ
รอกัน
นะเคยมีหลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไม
ต่อไปนะ
น้องเฟิร์นรำเพลงนี้นะฮะ
แกะด้วยนะครับทุกท่าน
นะสามารถรำได้นะเหมือนกับตอนที่ น้องคิงดราก้อนนะฮะถ้าใครจำได้นะคิงดราก้อนก็เคยรำเพลงนี้เนาะนะครับผมนะครับ ไปแล้วนะ <laughs> ไปลงคลิปแล้ว
ไปแล้วบอก ไปแล้วเสร็จแล้วแม่ ไปแล้วเหรอ แม่เป็นยังไงแม่เห็นภาพล้านวิว
เมื่อวานช่างพงเขาทำแล้วได้ 30,000 นะเราขอ10,000เดียวพอนะครับตามไปติดๆแล้วกันนะฮะ <laughs> นะใครที่ได้ดูคลิปนี้นะจะเห็นความตั้งใจนะครับของยูทูบเบอร์นะครับที่อยากจะให้ภาพออกมาสวยๆนะฮะ
เข้ามาดู ในคลิปช่างพงก็ได้ว่า เพราะว่าหนูถ่ายไว้ทุกช็อตเลย จริงๆ
เบื้องหลังใช่ไหม
เห็นเบื้องหลังการถ่ายคลิป
นะ ตูดใครใหญ่ตูดใครเล็กเห็นหมด
พี่เสือเห็นแม้แต่กระทั่งร่องตูดน่ะ
เมื่อวานนะแม่มาต่อยช่างพงลำถ่ายนะพี่รำไปไม่เป็นเลยเมื่อวานเนี่ย
ระวังจะติดเหลืองนะครับ
ผิดซ้ายผิดขวา
โอ้ย
เขินใช่ไหมพี่
เขินน่ะแบบขาก้าวมันจะผิดอ่ะ
วันนี้ก็
ระวังติดเหลืองนะฮะถ่ายติดร่องตูดนะครับ
เป็นการทุ่มเท เป็นการทุ่มเทนะคะ ของทีมยูทูบเบอร์ของเราคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
อันนี้เริ่มมันเพลง
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ปีเหรอ
เริ่มปี
ไอ้บ้านประใบนาทีนะ
เริ่มไปบ้านประใบนาทีนะ
ฝากด้วย
<laughs>
มาเฟิร์นเข้ามาด้วยลูก เตจังกึม
นะ
เดินโม
เมื่อกี้คุย
รับต้องปีซะเลย
กับแอนแฟมิลี่นะว่ารำสองรอบใช่ไหมนะครับก็โอเคนะรำสองรอบนะครับ
เอาเสื้อเหลืองทำไม
บอให้เดิน
ยืนทำอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
แม่มาอยู่ตรงกลาง แม่อยู่ตรงกลาง
แม่มาอยู่ตรงกลาง
อ่ะ
หันมาให้อนุวัฒน์
เร็ว
หันมาใน
กี่พัน
กรุบห้อยนี่
เปิดเลย
เนี่ยเริ่มนะครบห้อยเนี่ยเริ่มนะ นวรามตันโม
ให้พี่นวด
โอ้คือมาเฮียงนี่ครับเดี๋ยวว่า
น่ารัก
แม่ไทยบ้านเนี่ยเอาเส้นนี้นี่
มา
สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ
มันจะได้ตรงข้างบนก็ได้เดี๋ยวตก ข้างหน้าสี่
วันนี้ก็มีการรำแต่เช้านะครับ
ข้างหน้าสี่ ข้างหน้าสี่ นายพันนายพัน
แม่มาต่อยเถิบนิดนึง โอเค สวยงาม
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อม ย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
เดี๋ยว
องค์พระโคดมเจ้า
ตำมาก่อน
จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
จบไปหนึ่งผลงานเพลงใน FC ท่านนะ
ฮอดบ่